ผมว่า ตอนแรกรับพลังมาอยู่ ตอนนี้ผมหมดอีกแล้ว ผมร้อน
คนอื่นแบบนี้
เฮ้ย นี่มัน
นี่มันคือ ต้องดื่มเครื่องดื่มได้เลย
ดีเซเว่นชาบะคอมบูชาอร่อยสดชื่นมีประโยชน์
อร่อยอร่อย ขอกินบ้าง สั่งได้นะครับผม
สั่งได้เลยนะครับ
คืออย่างนี้ทุกคน สนุกไหมครับ สนุกแหละ
พี่พลังผมมาเลยอ่ะ
คือ
ขอบคุณครับ
ผมต้องบอกก่อนว่าแก้ผ้าผมนะฮะ โอ้ทีมงานที่เผลอไม่ได้เลยนะฮะ ก็ วันนี้นะครับผมก็เป็นแฟนคอนครั้งแรกของพวกเรานะฮะแล้วก็ในที่สุดก็ผ่านด่านไปได้แล้วเห็นได้ยินว่า เดี๋ยวเขารู้ว่ามันเปิดไม่พอ
มีหลายกระป๋อง
ไม่ใช่ มันเย็นเกิน ก็คืออย่างนี้ เห็นว่าทุกคนอะไร เอาคืนด้วย ก็คือ เยี่ยมเลย
อย่างอื่นผมแบ่งให้ได้แต่ดีเซเว่นผมแบ่งให้พี่ไม่ได้จริงๆว่ะ ไปเอาคนใหม่นะน้องนะ โอ้ย
โห อันนี้คือโพยหวยหรืออะไรฮะ มาเยอะเชียว อันนี้เห็นเขาเขียน Post-it ถึงพวกเราด้วย เป็นธรรมเนียมในทุกๆงาน อ๋อโทษ
ฟังปะ
เห็นว่ามีคนเขียน Post-it นะครับเราก็เลยแบบว่าจะมาอ่านสักนิดสักหน่อยเล็กๆน้อยๆระหว่าง cool down นะครับ โอเคมีคนเขียนมาว่าขอเป็นคนสวยไม่อ่าน
อ่ะ
no อันนี้ดีกว่ายาวดี น้องออฟโรดน้องต้าอูนี่เป็นครั้งแรกเลยที่เรามาหาพวกเธอขอให้พวกเธอสนุกกันทุกๆผลงานที่ทำอยู่ และกำลังจะทำนะเราดูผลงานของพวกเธออยู่นะ Love you จาก Bibo Sky 2สนุกครับสนุกมากดูจากหน้าพวกเราได้
นี่
อันไหน
เขาบอกว่า เชื่อมั่นว่าต้าอู่ออฟโรดต้องไปได้ไกลมากขึ้นเรื่อยๆแน่นอน จะคอย support ขอบคุณโชคชะตาที่นำเรามาเจอกันนะครับรักมากๆพี่ออตินนะครับ
เฮ้ย ขอบคุณครับ มีอะไรอีกนะโอ้โหเยอะมากเลยขอเลข3ตัวท้ายต่ออายุพี่
เดี๋ยว
พี่เชื่อว่า ข้าน้อย อันนี้นะ เป็นการทำบุญเขาเรียกว่าแบ่งบุญถ้าเราซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย เงินเนี่ยจะเข้าไป ช่วยคนอีกเยอะ อันนี้เรื่องจริง ถึงแม้เราจะไม่ได้เลยก็ตาม วันนี้วันที่ 21
ใช่
แล้วก็วันนี้เดือน 4
ใช่
ผมว่าเลขท้าย 21 บวก 1 2 1 ได้ 3 สวรรค์บอกว่า
อ่ะฮะ
47
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยอันนี้ไม่ดีนะทุกคนหมายถึงว่า ทุกคนต้องไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะไม่ใช่เอาอะไร ไม่ได้นะ
เดี๋ยวนะคุณไปออกเรื่องนั้นได้ยังไงเนี่ย
เชื่อพี่เดี๋ยวเขาถูกแน่นอน
รอดูครับไปบอกด้วยแล้วกัน
เฮ้ย บือเลยบือเลยลืมไปนะ ลืมไปนะแล้วเดี๋ยวเรารวยไปด้วยกันไปกันต่อ
อ่ะ ของผมเหมือนเห็นเมื่อกี้อยู่ไหน
เลข
นี่ไง
ไหน
เขาบอกว่า
หนึ่ง
ขอบคุณที่ทำให้ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาได้นะ Always love and support both of you from พี่ แอมนะครับใช่ไหม เฮ้ย ไอ้นี่คือดีมากเลยอ่ะเหมือนก็อุ้ยโทษอุ้ย จริงๆไม่ใช่แค่พี่หรอกครับ ไม่ แฮ่ จริงๆไม่ใช่แค่พี่หรอกครับจริงๆแฟนคลับทุกๆคนก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่ทำให้พวกเราสองคนผ่านอะไรที่ยากลำบากมาได้เหมือนกันนะครับผมอย่างเช่นซีรีส์ที่เราถ่ายอยู่ตอนนี้แล้วก็
ขอบคุณนะครับ
คอนแฟนคอนนะครับผมแล้วก็ทุกๆอย่างที่กำลังจะเจอในอนาคตที่มันยิ่งใหญ่ รู้สึก ขอบคุณมากๆนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้กันครับ
ออฟโรดช่วงนี้ผ่านเรื่องหนักๆมากทุกคนเราผ่านไปได้ด้วยดีมากเพราะว่ามีคนดีๆอยู่ข้างๆ สุดท้ายแล้วสุดท้าย
สุดท้าย
蔡有福中国和泰国的时差1小时我爱你永远比24小时多1小时เป็นมุกใช่ไหมฮะ
ไอ้นี่คือแปลว่าอะไรครับ
แปลว่า
เฮ้ย
ไทยจีนกับไทยเตอะฉือฉายแปลว่าอะไร
พี่ผมว่าเราต้อง
เขาบอกว่าเราบอกว่าหนึ่ง อ๋อเหมือนว่า จีนกับไทยเนี่ยห่างกัน1 ชั่วโมงป่ะแต่ว่าฉันรักเธอตลอดไป24 ชั่วโมงอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ ต้องถามเราซื้อเป็นต่อนะถูกหรือเปล่าครับ เราซื้อ
เราชื่อปต
ไทยฟู 我爱你
I love you
อ่า
사랑해요
สไลโย
อาชิเตรุงงเย็ดคำเดียเอ็ม เป็นไงล่ะพี่ได้หลายภาษา
大好きです
เออ อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วรถไปนั่ง
อิดิบิเจอแตมคิดว่าเพลงคุณเนาะเอามาจากพี่บี้โทษที
อ่ะมาถามคนละคำถามดีกว่า
อ่ะ
เป็นไงบ้าง ดีใจปะมาถึงตรงนี้แล้ว
พี่คือ มันดีใจมากเลยครับคือ ตอนนั้นเราซ้อม กันเสร็จตอนกลางคืนใช่ไหมตอนที่เรายังเป็นเด็กฝึกสมัยตอนอยู่ลาสไอคอนนะครับ คือเราเห็นป้ายหน้าตึกแกรมมี่แล้วแบบว่า เฮ้ย เราอยากไปรูปติดแบบ ข้างหน้าบ้างอ่ะเราจะได้มีโอกาสบ้างเหรอวะ
พี่ๆเขามีชื่อเสียงกันมากเลยเนาะโหสักวันหนึ่งเราคงได้เติบโตไปเป็นดารากับเขาบ้าง
ตอนนั้นยังเป็น
เห็นหน้าพี่ๆเดอะสตาร์เห็นหน้าน้องเจมินายน้องโฟร์
เออ
เห็นหน้า
เห็นหน้าน้องสตังอะไรเงี้ย
เห็นหน้าสตางค์วินนี่เห็นหน้าจุงดัง
น้องจุงเอสเนี่ย
สวัสดีเพื่อน ไม่ทะเลาะกันแล้วเนาะ เราดีกันแล้วเนาะ
เออ เราไปแซวเขาเนี่ย
นั่นแหละ
แล้วว่าจะมีโอกาสวันนี้ครับวันที่เรามีแฟนคอน ต้าห์อู๋ออฟโรดครั้งแรกเลยเย้ ขอบคุณทุกคนมากจริงๆรู้สึกว่าดีใจมากๆที่แบบมันได้เกิดขึ้นตรงนี้ แล้วก็มันเป็นจริงแล้ววันนี้มันเป็นจริง ขอบคุณมากเลยครับ มีอีกหนึ่งคำถามใช่ไหมที่ผมต้องถามพี่อู๋ อยากถามว่า อะไรดีอะ อยากถามว่าผมเก่งขึ้นไหมครับ
คือพี่ไม่ต้องพูดอะไรเล่าพี่ว่าคนเขาเห็นแล้ว จากวันแรกที่แบบว่าเด็กคนหนึ่งที่เต้นก็ไม่ได้ร้องก็ไม่ได้ วันนี้ผมก็กล้าพูดได้ว่าออฟโรดก็เต้นแล้วก็ร้องไม่แพ้ใครแล้วกัน เอ้า เก่งจริงๆนะฮะอ่านแค่อ่านรู้สึกก็ได้ชาร์จพลังเลยขอเสียงทุกคนหน่อยได้ไหมครับ นั่งดีกว่า เมื่อย เห็นไหมฮะเห็นทุกคนเห็นนะ เหมือนทุกคนเป็น แรงและกำลังใจของพวกเราเลยนะครับ
จริง
ตอนนี้เหมือนผมได้คุยกับโทรศัพท์เต็มไปหมดเลยนะฮะ
ตอนนี้มันมากกว่า2ตาแล้วมันมีบาง4ตา6ตาบ้าง
สวัสดี Samsung Galaxy S24 Ultra ด้วย
จริง
อุ๊ยนั่นแสงอะไรอ่ะเฮ้ย อู้
สปอตไลท์
แสงเต็มเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยเริ่มแล้ว
โอ้
เออ
ลองมองไปบนฟ้า เธอจะเห็นดวงดาวที่ทอดไกล ช่วยกันมา เธอเห็นเหมือนฉันไหม แสงดวงดาวที่ทอดยาว ท้องฟ้านภา แสงลมพัดมา ขึ้นมองแววตาของเธอสุขสกาวเต็มไปด้วยดาวบนขอบฟ้ามองขึ้นไปบนฟ้า มองนับดาวดวงนั้นใจหัวใจของฉัน ที่มี เธอ คือที่ดาวเต็มฟ้า มีแค่เธอกับฉันให้เราอยู่ด้วยกัน ในค่ำคืนสองเรา นับด
เวลาที่เปลี่ยนผัน ได้รู้รักเธอมากเท่าไร เวลาที่เปลี่ยนไป อยากขอให้เธอไม่เปลี่ยนแปลง ท้องฟ้าสวยงาม เธอสีคราม แค่ลองมองตามที่เธอบอกกับฉัน ลองมองไปกับเธอ มองขึ้นไปบนฟ้า บอกกับดาวบนนั้นแทนหัวใจของฉันที่มีให้เธอคืนที่ดาวเต็มฟ้า มีแค่เธอกับฉัน ให้เราอยู่ด้วยกัน ในค่ำคืนที่สองเรา นอนนับดาว พี่บอกว่าเธออยู่ตรงนี้ ค่ำคืนวันนี้ เวลาที่มี เธอ ที่ของฉันฉันนี้ดีนะ อยากจะขอแค่เธอไม่ไปจากฉัน มองขึ้นไปบนฟ้า มองนับดาวบนนั้นแทนหัวใจของฉันที่มีเธอคืนที่ดาวเต็มฟ้า มีแค่เธอกับฉันให้เราอยู่ด้วยกัน ในค่ำคืนที่สองเรา นอนนับดาว นอนนับดาว ที่สองเรา ที่สองเรานอนนับดาว ที่สองเรา นอนนับดาว พี่ ดาวมีกี่ดวงนะครับ
พี่ต้องถามมันบ้างดีกว่าว่าออฟโรดดาวกี่ดวง
2,548 ดวง แต่ตอนนี้ผมว่ามันมากกว่านั้นเยอะเลยพี่
จริง
จริง
ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาเป็นดวงดาวที่คอยนำทางพวกเรา
จริง